สวัสดีค่ะ จูน SB888 Sport กลับมาพบทุกคนอีกเช่นเคย ซึ่งมาพร้อมกับการวิเคราะห์บอลโลก 3 คู่ประจำวันที่ 26 พฤศจิกายนนี้ เริ่มกันที่คู่แรกนะคะ ทีมชาติตูนิเซียพบกับทีมชาติออสเตรเลียค่ะ เรทราคาไทยอยู่ที่แต้มต่อ 0.0 ถึง 0.5 ตูนิเซีย 0.84 ออสเตรเลียลบ 0.92 เอาละค่ะ มาดูกันที่ผลงานการพบกันของทั้งสองทีมนะคะ ออสเตรเลียแพ้ตูนิเซีย 0-2 และตูนิเซียแพ้ออสเตรเลีย 0-3 สำหรับผลงาน 5 นัดหลังสุดของตูนิเซียนะคะ เสมอเดนมาร์ก 0-0 ชนะอิหร่าน 2-0 แพ้บราซิล 1-5 ชนะโคโมรอส 1-0 และชนะญี่ปุ่น 3-0 ค่ะสำหรับทางด้านออสเตรเลียนะคะ แพ้ฝรั่งเศส 1-4 ชนะนิวซีแลนด์ 0-2 ชนะนิวซีแลนด์อีก 1-0 เสมอเปรู 0-0 และชนะ UAE 2-1 และสำหรับสภาพทีมโดยทั่วไปของตูนิเซียนะคะ ความพร้อมของทีมในการลงฟาดแข้งนัดนี้ไม่มีรายงานนักเตะบาดเจ็บหรือติดโทษแบนแต่อย่างใดค่ะ ตัวหลักของทีมยังอยู่กันครบ แถมทีมยังมีข่าวดีเมื่อวาบี้คาสลีแนวรุกตัวเก่งฟิตสมบูรณ์เต็มร้อย จะลงเล่นเป็น 11 คนแรก หลังเกมที่แล้วต้องเป็นแค่สำรอง คาดว่านะคะ จาเลสคานรีเทรนเนอร์ของทีมเนี่ยจะยึดชุดเดิมเป็นหลัก อิสซาม เจบาลีจะเป็นหัวหอกตัวเป้า และมีวาบี้คาสลีกับยูเซฟ เอนแซกนีเป็นตัวทำเกมรุก ในส่วนแดนกลางนะคะยังมีเอสซาไรดูนีและเอลิสสคิรีเป็นห้องเครื่อง แนวรับจะมียาซีนเมไรอา กับมอนทาซานพานบีเป็นกำลังหลักค่ะ มาดูสภาพทีมโดยทั่วไปของออสเตรเลียกันบ้างค่ะสำหรับศึกแมตช์ที่ 2 นี้นะคะ ยังถือว่าสมบูรณ์ค่ะ ไม่มีตัวหลักคนไหนที่บาดเจ็บหรือติดโทษแบน ซึ่งคาดว่าน่าจะยึดชุดเดิมจากเกมที่แล้วยกแผงเลย ในการลงนัดนี้นะคะ ส่วนของเกมนี้นะคะ กุนซือของทีมจะส่งมิเชลดุกเป็นกองหน้าตัวเป้า และมีแมทธิวเล็กกี้ เครกกูดวิน ไรลี่แม็กลีแจ็คสันเออร์ไวน์เป็นตัวรุกตัวรับในแดนกลาง ส่วนแผงกองหลังเนี่ยจะใช้งานคายโรสกับแฮร์รี่ซูทานะคะเหมือนเดิม สำหรับสกอร์ที่คาดสำหรับคู่นี้นะคะก็ตูนิเซียตีเสมอออสเตรเลีย 1-1 ค่ะ ซึ่งเกมนี้นะคะมีความหมายกับทั้งสองทีมมากนะคะ หากทีมไหนชนะก็จะมีลุ้นเข้ารอบได้ น่าจะใส่กันแบบเน้นๆอย่างแน่นอนค่ะ หากเทียบศักยภาพกันแล้วนะคะ นักเตะและฟอร์มการเล่นเนี่ยต้องบอกเลยว่าค่อนข้างสูสี แม้ว่าตูนิเซียจะเก็บแต้มมาได้ในเกมแรก แต่เป็นเพราะเดนมาร์กเนี่ยไม่คมกันเอง ส่วนออสเตรเลียเนี่ยที่แพ้ฝรั่งเศสก็เป็นไปตามคาด มาเจอกันในเกมนี้น่าจะใกล้เคียงสู้กันได้แบบสนุกแน่นอนค่ะ ทั้งสองทีมน่าจะอาศัยการชิงเหลี่ยมเข้าทำประตู ซึ่งก็อาจจะไม่ได้เปิดแลกกันแบบเอาเป็นเอาตายเนาะ อยู่ที่ว่าใครจะเฉียบคมมากกว่ากันนั่นเองค่ะ ไปต่อสำหรับคู่ที่ 2 นะคะ ทีมชาติโปแลนด์พบกับทีมชาติซาอุดีอาระเบียค่ะ ราคาเรทไทยนะคะ แต้มต่อ 0.5 ถึง 1.0 โปแลนด์ลบ 0.97 ซาอุดีอาระเบีย 0.89 ค่ะสำหรับผลงานการพบกันของทั้ง 2 ทีมนะคะ ซาอุดีอาระเบียแพ้โปแลนด์1-2 ในรอบกระชับมิตรค่ะ เอาละค่ะ มาดูผลงาน 5 นัดหลังสุดของโปแลนด์นะคะ เสมอเม็กซิโก 0-0 ชนะชิลี 1-0 ชนะเวลส์ 1-0 แพ้เนเธอร์แลนด์ 0-2 แพ้เบลเยียม 0-1 ค่ะ ในฝั่งของด้านซาอุดีอาระเบียนะคะ ชนะอาร์เจนตินา 2-1 แพ้โครเอเชีย 0-1 เสมอปานามา 1-1 ชนะไอซ์แลนด์ 1-0 และเสมออัลเบเนีย 1-1 ค่ะ และสำหรับสภาพทีมโดยทั่วไปของโปแลนด์นะคะ ฟอร์มยังทรงตัวและต้องการความเฉียบคมเพิ่มมากกว่านี้ หลังทำได้เพียงเสมอทีมชาติเม็กซิโกแบบไร้สกอร์ 0-0 ในนัดล่าสุดค่ะสำหรับความพร้อมของทีมนะคะ ในเกมนี้เนี่ย นักเตะทุกตำแหน่งต่างมีสภาพร่างกายที่ฟิตเต็มที่ และไม่มีใครได้รับบาดเจ็บเพิ่มจากนัดก่อน แถมไม่มีใครติดโทษแบนอีกด้วย สามารถลงสนามกันได้อย่างพร้อมเพรียงตามตำแหน่งของตัวเองค่ะ คาดว่าเกมนี้กุนซือจะส่งกองหลังอย่างบาตอส เบเรซินสกี้ คามิลกลิก ยาคูบ คีวีออร์ และแมตตี้แคช ลงมาช่วยในเกมแนวรับ ส่วนแดนกลางนะคะ ใช้ยาคูบ คามินสกี้ เกอร์เซกอร์ ครีโซเวียก เซบาสเตียน ซีแมนสกี้ และปิโอเตอร์ ซีลินสกี้ ส่วนกองหน้าจะเป็นนิโคลา ซานลูสกี้ และโรเบิร์ต เลวานดอฟสกี้ ลงมาระเบิดสกอร์คู่แข่งสำหรับสภาพทีมของฝั่งซาอุดีอาระเบียนะคะ ความพร้อมในการทำศึกนัดสำคัญนี้นะคะ เกมจะต้องเสียกองหลักอย่างยาเซอร์ อันซาลานีที่รับบาดเจ็บบริเวณใบหน้า และคาดว่าน่าจะปิดฉากฟุตบอลโลก ก่อนเพื่อนไปแล้วในเวลานี้ค่ะ ส่วนซัตมาน อันฟาลาสนะคะ ก็ยังต้องเช็คความฟิตด้วยว่าจะลงช่วยทีมได้หรือไม่ ส่วนผู้เล่นที่โดนโทษแบนก็ไม่มีใครได้รับโทษนะคะในรอบนี้ ซึ่งเกมนี้นะคะ แอร์เวเรนา กุนซือชาวฝรั่งเศสเนี่ยจะวางหมากด้วยการส่งกองหลังอย่างซุสตานอานกามนาม อับดุลเลอา อันมัมลี อารี อันบูไลฮี และอับดุลลา มาดู ลงมาคอยผนึกกำลังในแนวรับค่ะ ส่วนกองกลางนะคะจะใช้ซามี่ อันนาเจ ริยาส ซาลาฮิลี นาวาฟ อันอาเบด และซาเลม อันดรอซาลี คอยขับเคลื่อนโอกาสในการบุกแดนกลาง ส่วนกองหน้านะคะจะเป็นแฮตตาน บาเฮบรี และไฟลัส อันบูไนคาน ลงมาล่าตาข่ายให้ทีมในนัดนี้ เอาละค่ะสำหรับสกอร์ที่คาดนะคะ โปแลนด์เอาชนะซาอุดิอาระเบีย 1-0 นั่นเองค่ะ นี่ถ้าวัดจากฟอร์มการเล่นของทั้งสองทีมนะคะ และศักยภาพของนักเตะเนี่ย ดูทรงว่าโปแลนด์น่าจะมาดีเรื่องตัวนักเตะและความฟิต อีกทั้งงานนี้คาดว่าทีมคงเปิดเกมเข้าใส่เพื่อเอาสกอร์ปิดเกมให้ได้ ส่วนทางทัพเศรษฐีน้ำมันนะคะ น่าจะมาตั้งเกมรับไม่วู่วามบุกแน่นอน เพราะมี 3 แต้มในมืออยู่แล้ว แต่ยังเชื่อว่าโปแลนด์เนี่ยยังเป็นต่อนะคะ แม้ขาดความเฉียบคม แต่ความสามารถเฉพาะตัวของนักเตะเนี่ยก็น่าจะช่วยให้ทีมเฉือนชนะได้ แบบทำให้กองเชียร์หัวใจเกือบวายกันไปเลย ไปต่อสำหรับคู่ที่ 3 นะคะ ทีมชาติฝรั่งเศสพบกับทีมชาติเดนมาร์ก ราคาเรทไทยแต้มต่อ 0.5 ฝรั่งเศส 0.87 เดนมาร์กลบ 0.95 ผลงานการพบกันของทั้งสองทีม เดนมาร์กเอาชนะฝรั่งเศส 2-0 ฝรั่งเศสแพ้เดนมาร์ก 1-2 เดนมาร์กเสมอฝรั่งเศส 0-0 เดนมาร์กแพ้ฝรั่งเศส 1-2 และฝรั่งเศสชนะเดนมาร์ก 2-0 และสำหรับผลงาน 5 นัดหลังสุดของฝั่งฝรั่งเศสนะคะ ชนะออสเตรเลีย 4-1 แพ้เดนมาร์ก 0-2 ชนะออสเตรีย 2-0 แพ้โครเอเชีย 0-1 เสมอออสเตรีย 1-1 ในส่วนของฝั่งเดนมาร์กนะคะ เสมอตูนิเซีย 0-0 ชนะฝรั่งเศส 2-0 แพ้โครเอเชีย 1-2 ชนะออสเตรีย 2-0 แพ้โครเอเชีย 0-1 มาดูกันที่สภาพทีมโดยทั่วไปของฝั่งฝรั่งเศสนะคะสำหรับสภาพความพร้อมของทีมในเกมนี้เนี่ย ดิดีเยเดซองจะหมดสิทธิ์ในการใช้งานลูกาเอ็งนองเดส ที่เอ็นไขว้หน้าหัวเข่าขวาฉีก จนไม่สามารถลงเล่นในทัวร์นาเมนต์นี้ได้อีกแล้ว ส่วนขุมกำลังหลักรายอื่นๆต่างฟิตสมบูรณ์ พร้อมลงสนามกันอย่างพร้อมเพรียงค่ะ เกมนี้นะคะ ทีมแชมป์เก่าจะใช้ระบบ 4-2-3-1 แผงหลัง 4 คนประกอบไปด้วยเบนยาเมงบาวา ดายโยส อูปาเมกาโน ฮับราฮิมา โกนาเต้ และเตโอ เอ็งน้องเดสค่ะ ส่วนในคู่มิดฟิลด์นะคะ ใช้ออเรเลียง ซูอาเมนีกับอาเดรียง ลาปิโอตคุมเกมร่วมกัน โดยมีอุสมาน เดมเบเล่ อองตวนกริสมัน และคิลิยัน เอ็มบัปเป้ คอยปั้นเกมรุกให้โอลิเวียเย ซีลูส เป็นตัวจบสกอร์ ในส่วนของสภาพทีมเดนมาร์กนะคะ ความพร้อมของทีมในเกมนี้เนี่ยแคสเปอร์ ฮุตมัน จะต้องรอเช็คสภาพความฟิตของโทมัส เดลานีที่มีอาการบาดเจ็บจนต้องถูกเปลี่ยนตัวออกในเกมก่อน ขณะที่แข้งตัวหลักที่เหลือยังคงฟิตสมบูรณ์พร้อมลงสนามทั้งหมด คาดว่าเดนมาร์กจะมาในแผน 3-5-2 นะคะ แนวรับ 3 คนประกอบไปด้วย โยอาคิม อันเดอร์เซน ซิมงเคลีย และอันเดรส คริสเตนเซน วิงแบ็กทั้งสองฝั่งนะคะ ใช้ราสมูส คริสเตนเซน และโยอาคิมเมเล่ทำเกมทางริมเส้น ส่วนแดนกลางจะส่งมิเคลดามการ์ด ปีแอร์เอมิล ฮอยเบิร์ก และคริสเตียนอาริกเซน คอยคุมจังหวะเกมขณะที่แนวรุกนะคะ มีอันเดรสคอฟโอเซน กับแคสเปอร์ดอนเบิร์ก ไล่ล่าตาข่ายอยู่ สำหรับสกอร์ที่คาดนะคะ ฝรั่งเศสเอาชนะเดนมาร์ก 2-0 ค่ะ ดูจากฟอร์มแล้วเนี่ย หากเปรียบเทียบศักยภาพของขุมกำลังคงต้องบอกเลยว่า สูสีใกล้เคียงกันแน่นอน แม้ว่าทัพตาไก่จะดูเหนือกว่านิดๆด้วยดีกรีและศักดิ์ศรีของการเป็นแชมป์เก่านะคะ แต่กระนั้นทางทั้งสองทีมเนี่ยก็ไม่ได้อยู่ในระดับที่แตกต่างกันมากนัก จึงคาดว่าพวกเขาจะสามารถสู้กันได้แบบสุดเหวี่ยงไปเลย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ก็เชื่อว่าเกมนี้ฝรั่งเศสน่าจะมาเล่นแบบเน้นรัดกุมเข้าไว้ก่อน ระมัดระวังตัวเป็นพิเศษ เนื่องจากพวกเขากำลังอยู่ในสถานะที่ได้เปรียบกว่า อย่างไรก็ดีค่ะ แม้จะไม่จำเป็นต้องเล่นแบบเสี่ยงเปิดเกมรุกเข้าใส่ แต่สุดท้ายแล้วยังมองว่าทีมแชมป์เก่าที่มีแนวรุกกำลังร้อนแรงเกินต้านแบบนี้ น่าจะสามารถแผงฤทธิ์ได้อีกครั้ง และจะช่วยให้พวกเขาเนี่ยเป็นฝ่ายคว้าชัย พร้อมการันตีการเข้ารอบได้สำเร็จค่ะ เอาละค่ะ จบกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการวิเคราะห์ผลบอลโลก 3 คู่ ก็อย่าลืมติดตามช่องทางของเราเอาไว้กันนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดการวิเคราะห์ผลบอลแบบตรงประเด็นแบบนี้